สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวงแล้วย้อนดูตัว ราศีพลิกฟื้น หลังสงกรานต์นี้ โดยหมอลักษณ์ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดดวงจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทยค่ะ หมอลักษณ์หรืออาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะคะ ซึ่งจะมาได้เปิดดวง ราศีชีวิตพลิกฟื้นหลังสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้กันเลยค่ะ หลังสงกรานต์นี้ดวงราศีจะเป็นยังไงกันบ้าง หมอลักษณ์ได้ฟันธงเอาไว้นะคะ หลังดาวย้ายใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา แต่ละราศีจะเป็นยังไงกันบ้างหลังสงกรานต์ ตามมารับชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ต้องขอบอกก่อนว่าไม่ได้เรียงราศีนะคะ เพราะฉะนั้นต้องคอยติดตามรับชมกันไปค่ะ ราศีแรกที่จะเริ่มกันเลยนั่นก็คือ ท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานี้นะคะ มีกำลังโคจรเดินหน้า ดาวเดินหน้ามีแต่เรื่องดีๆค่ะ ดูจากมุมของดวงดาวแล้ว กิจกรรมในการพบปะติดต่อเดินทางคึกคัก ไปจนถึงวันที่ สิบห้า มิถุนายนเลยค่ะ จะดำเนินการอะไรก็ให้ลุยเลยค่ะ ติดต่อค้าขายเริ่มการศึกษาเริ่มการงานใหม่ก็ได้นะคะ ชาวราศีธนูจะมีจังหวะมีเรื่องที่ดีค่ะ และในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม ดาวประจำตัวของชาวราศีธนูจะเดินหน้าอีกครั้งหนึ่ง ก่อนจะขยับไปอีกนะคะ เรื่องเงินเรื่องงานประสานติดต่อ ชาวธนูต้องลุกขึ้นมารีบคิดรีบสร้างเลยค่ะ ช่วงสงกรานต์นี้เป็นช่วงที่ดีของชาวราศีธนูค่ะ หมอลักษณ์ฟันธง มาต่อกันที่ราศีที่สองนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ ก่อนวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์มีแต่เรื่องไม่สบายใจไม่สบายกาย ติดขัดไปหมด เพราะมีดาวเป็นอริ แต่หลังจากนี้ดวงร้ายจะกลายเป็นดี หลังสงกรานต์นี่นะคะ ดวงดีฟันธงค่ะ โดยเฉพาะจากนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน จะดีมากๆ จะพบปะติดต่อทำอะไรก็ตามมีผลดีค่ะ คนที่ไม่มีคู่ก็จะมีคู่ คนที่ทำอะไรไม่เรียบร้อยก็จะเรียบร้อย สิ่งที่เป็นอุปสรรคก็จะเป็นโชคลาภ ถูกหวยรวยเบอร์ สิ่งไหนที่ไม่เคยสมหวังก็จะสมหวัง มีดาวเกื้อกูล อุดหนุนเกื้อกูล หลังสงกรานต์ปีนี้ โชคดีมาถึงท่านแล้วค่ะ ให้ทำบุญที่บ้านเกิดเมืองนอนแล้วจะดีนะคะ ไหว้เจ้าพ่อพระคลังมหาสมบัติที่วัดเจ้าอาม ใครอยากรวยอยากตั้งตัวไปไหว้ดูได้ค่ะ มาต่อกันที่ราศีถัดไปเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในราศีตุลค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ ถึงจะมีบุญมีโอกาสแต่เหมือนขยับไม่ได้นะคะ เหมือนถูกสตาร์ฟเอาไว้ แม้ว่าเราจะมีบุญ แต่มันไม่สามารถเกิดสิ่งที่ดีได้ ชีวิตเหมือนถูกบล็อกเอาไว้ แต่พอผ่านพ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไปแล้ว ดาวยกแล้วดีค่ะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีความเจริญก้าวหน้า จากนี้ไป สองถึงสาม ปี มีเกณฑ์ได้บ้าน เริ่มมองหาการซื้อที่ซื้อบ้าน เราจะมีบ้านอยู่ที่ไหนอะไรอย่างนี้นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมษกันบ้างค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมค่ะ เป็นราศีเดียวที่เป็นราศีกับเมืองนะคะ เวลานี้ดวงเมืองดีมากๆ มีสาธารณูปโภค ประเพณีวัฒนธรรมที่รองรับที่ดี หลังสงกรานต์จะมีดวงการเงิน การงาน ดาวเกื้อกูลค้ำคูณ อะไรที่พังจะกลับมาฟื้น อย่าเช้าชามเย็นชาม ราศีเมษจะสามารถเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้ดี ไม่ติดกับดักของราหู ดาวประจำตัวเริ่มเดินดีขึ้น ดวงเมืองและชาวราศีเมษกำลังจะดี จะลงตัวทั้งการงานและการเงินเลยนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีพิจิกค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว ขอให้ชาวพิจิกตั้งหลักไว้ให้ดีๆ อย่าเป็นคนกระท่อนกระแท่น มุ่งมั่นตั้งใจอย่าขาดตอน ให้ลุย มีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อรถ มีเครดิต มีความมั่นคง มีเกณฑ์ได้งานใหม่ ดาวเล็งในความเป็นไป งานก็จะได้รับการเกื้อกูล ใครตกงานอยู่ก็จะได้งาน ใครเปลี่ยนงานก็จะได้งานที่ดี ใครที่เคยตกงานจะได้กลับมาทำงาน และราศีพิจิกมีโอกาสแปลงทรัพย์สินเป็นเงินทองนะคะ หมอลักษณ์ฟันธงค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีกันกันบ้างค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมนะคะ สู้ครั้งนี้เป็นการสู้ที่ไม่แพ้ไม่เสียเปล่า หลังผ่านสงกรานต์ไป โปรเจกต์โครงการต่างๆจะกลับมาประสบความสำเร็จ เหนื่อยคือปกติ ปัญหาต่างๆคือเรื่องปกติ เลยวันที่ สิบหก มิถุนายนไปแล้วจะดีขึ้น ขอให้ชาวราศีกันทำบุญเยอะๆ อย่าท้อก็พอค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีเมถุนกันบ้างค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา คนเกิดราศีเมถุน เหมือนคนโดนหินถล่มใส่ เหมือนคนโดนตบซ้ายตบขวา ถ้าเกิดไม่รอด เมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ชาวราศีเมถุนวิบัติไปแล้วค่ะ มันจะต้องพังลงไปแล้ว แต่นี่คุณผ่านมาได้จากนี้เป็นต้นไป ราศีเมถุนจะไม่ค่อยมีเรื่องร้ายๆ ยาวไปจนถึง ห้าถึงสิบ ปีเลยนะคะ มีแต่ทำแล้วดีขึ้น จากนี้เป็นเวลาปลอดโปร่ง บางคนบอกทำไมยังไม่ดีขึ้น เพราะว่าชาวราศีเมถุนยังไปติดกับอารมณ์ที่มันไม่ดีอยู่ ตอนนี้มันดีแล้ว ต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้ได้ค่ะ เพราะราหูที่ทับโคจรไปแล้ว เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะดีมากๆค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ดาวเสาร์ก็พ้นจากการเล็งคุณไปแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีเมถุนจะตั้งหลัก ให้เลิกป่วยใจ เลิกพูดเรื่องเก่าๆ อย่าพูดเรื่องเก่าๆ พูดเรื่องใหม่ที่ผ่านมา ผ่านไปแล้วให้ผ่านไป พูดเรื่องใหม่ที่ใหม่ ทำใหม่ เปลี่ยนแปลงค่ะ มาถึงท่านที่เกิดในราศีมีนแล้วนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายนค่ะ ชาวราศีมีน หลังสงกรานต์เรื่องงานเก่ามาทำใหม่ อะไรที่ทำค้างไว้ให้ลุกและลุย แต่อะไรก็ตามที่เป็นงานใหม่ ไม่ใช่เวลาของคุณค่ะ ในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน งานเก่าของเก่า งานค้าง ลุยให้เสร็จอย่ารีบทำของใหม่ ให้เริ่มต้นใหม่ ไปลุยกับเรื่องใหม่ มีปัญหา แต่ถ้าเกิดทำของเก่า ลุยเรื่องเก่า สานต่อเรื่องเก่า จะสำเร็จเป็นหมูในอวยเลยค่ะ ไม่ใช่แปลว่าของเก่าไปซื้อวัตถุโบราณไม่ใช่นะคะ ของเก่านั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เรามีประสบการณ์ทำค้างเอาไว้ ทำแล้วยังไม่สำเร็จ ทำแล้วติดขัดให้ทำเลยค่ะ ตอนนี้ลุยได้เลย ซุ่มทำซ้อนทำ อย่าไปเอิกกระเริกมาก อย่าไปบอกใครมาก ของกำลังดี งานกำลังเด่น ทำส่วนตัวแล้วดีค่ะ ให้ระวังเพื่อน คนใกล้ตัวจะนำภัยมาสู่ตัวเอง เวลานี้ปิดตาที่จะไปเห็น ปิดหูที่จะไปได้ยิน ปิดการติดต่อสื่อสาร วิธีพูดแล้วก่อกวนเรามันไม่เป็นประโยชน์ ดาวการเงินจะโคจรเดินหน้า เพราะฉะนั้นแปลว่าหลังจากสงกรานต์ไปแล้ว สภาพการเงินดีขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เมษายนนี้เป็นต้นไป เป็นเวลา สี่สิบห้า วันเลยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา หมอดูบางสำนักทายว่าดวงร้าย คนเกิดราศีมังกรแปลว่าตัวเองจะมีอำนาจ มีบารมีแบบเบ็ดเสร็จ มีความมั่นคง มีความชัดเจนถาวร เป็นเจ้าของ เป็นช่วงที่ดีมาก ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนราศีมังกรที่รู้ว่าดี แล้วลุกขึ้นมาคิดมาทำ อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีตำแหน่ง คนราศีมังกรอยากปีไหนก็ไม่เหมือนอยากในปีนี้ค่ะ เวลานี้คนเกิดราศีมังกรขอให้อยาก แล้วอยากมากๆ อย่าอยากน้อยๆ อยากมากไม่ใช่แปลว่าโลภนะคะ อยากมากคือมีอาการ อยากมากที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็ต้องลงมือไปปฏิบัติ ไปติดตาม ไปเหนื่อยยาก ต้องไปคลุกคลีไปลงมือ ก่อนหน้านี้เรือนการเงินของคนราศีมังกรคือ เบื่อ เซ็ง มีเงินก็หมด มีเงินก็จ่าย มีเงินก็หาย มีเงินก็ไป หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาแล้ว ดีมากๆค่ะ แพงก็ขายได้ ประสบความสำเร็จ จะประสบความสำเร็จมากมาย เงินใกล้เงินไกลจะมีมาตลอด แต่ราศีมังกรต้องบูชาเทพพระเสาร์ หามาบูชาไว้ที่บ้าน ราศีมังกรจากนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน ชาวราศีมังกรโดยทั่วหน้ามีโอกาสรวยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกุมแล้วนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมค่ะ วันที่ สิบ กันยายนปีที่ผ่านมาคือในปี หกสาม จนถึงเดือนมีนาคมปี หกห้า ปีหน้านะคะ มีดาวประจำตัวเสื่อม แปลว่าคนเกิดราศีกุม เบื่อ เซ็ง หมดแรง อ่อนกำลัง ล้า ท้อ ทุกข์ ไม่มีกำลังใจ มีสภาพที่เหมือนกับคนที่มีร่างกายแต่ไร้จิตวิญญาณ มีสภาพเหมือนคนห่อเหี่ยว ขาดไปซะทุกสิ่งทุกอย่าง ขาดรัก สูญรัก สิ้นรัก แต่มันจะมีช่วงดีสลับร้าย แต่หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม คนเกิดราศีกุม สร้างบุญสร้างกุศล ดวงจะดีจะเป็นมหามงคลค่ะ จากนี้ไป หก เดือน สมัครงานติดต่อเจรจาจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ อย่าไปท้อ อย่าไปทุกข์ แล้วมันจะดีระยะสั้น เพราะหลังจากเดือนกันยายนจะเช้าไปหน่อย แล้วก็จะกลับมาพลิกดีอีกครั้ง เพราะฉะนั้นต้องไปไหว้พระราหูองค์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่ศิวไลสถานแยกรัชดาตัดลาดพร้าว ไปไหว้ไปบูชาไปขอพร จะมงคลเกื้อกูลหนุนส่งให้กับดวงชะตาชาวราศีกุมค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึงวันที่ สิบหก สิงหาคมค่ะ ราศีกรกฎถูกดาวเสาร์เล็งมาตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปีที่ผ่านมา แล้วจะอยู่อย่างนี้ไป สอง ปีโดยประมาณ แปลว่าสิ่งไหนที่คนเกิดราศีกรกฎต้องมีหน้าที่กระทำด้วยความคิด ความรู้ สติปัญญาความสามารถ มักจะไปไม่ตลอดรอดฝั่งยิ่งหลังสงกรานต์ยิ่งไปใหญ่เลยค่ะ แสดงว่าคนที่เกิดราศีกรกฎในช่วงนี้ต้องตั้งสติ เก็บตัว ระวังคำพูด ระวังสิ่งที่คิด ระวังการดู การเห็น การทำ การพูด ไปพึ่งคู่ครอง ไปพึ่งหุ้นส่วน ไปพึ่งเพื่อน ไปพึ่งมิตร ไปพึ่งคนที่ไว้ใจ แล้วก็ให้เขาช่วยเหลือ ในสิ่งที่เราเคยถนัด แต่ยามนี้ดวงไม่ดีก็ไม่เกิดผลเวลานี้เหมือนดาบถือไปคนก็ไม่กลัว และแถมจะเป็นคนบ้าเอาด้วย จะมีแต่ปัญหาให้คนมาหาเรื่อง จึงต้องพึ่งพาคนมีหน้าที่ชำนาญการ อย่าลุยเอง อย่าทำเอง เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกรกฎต้องเข้าใจ ถ้าเป็นคนโสดใครเข้ามาคือตัวปัญหา อย่าไปคบหา ครองรักครองคู่ลงเอยแต่งงาน พังค่ะ คนเกิดกรกฎนะคะ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาอัปยศจะมีเหตุให้ตัดสินใจผิดพลาด ดังนั้นใครเข้ามาให้ไปไกลๆเวลานี้ ไม่ใช่เวลาที่จะไปคุยกับใครเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวใจ เรื่องอะไรก็ตามทีค่ะ ถ้าลุยกันแวบๆระวังเมียจะจับได้ ชาวกรกฎต้องระวังคนเข้ามาในชีวิต แต่หากเกิดคนที่เคยอยู่แล้วไว้ใจ ระวังการทำอะไรที่ผิดกฎหมาย ถ้ามีพรกฉุกเฉินอย่าทำอะไรผิดพลาด อย่าอ้างว่าไม่รู้กฎหมาย อันตรายมากๆชาวราศีกรกฎต้องบูชาพระปรกใบมะขาม วัดไหนก็ตามที่มีในบ้าน ไว้ปกป้องคุ้มครองรักษาค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ ดวงราศีพฤษภได้รับเคราะห์จากที่ผ่านมา หลังสงกรานต์นี้จะมีโอกาสได้ทำงานใหม่ เรือนใหม่ พัฒนา มีโอกาสจะเจริญก้าวหน้า ได้บุญได้กุศลเป็นมงคล สิ่งที่เกิดคิดว่าไม่เป็นประโยชน์แล้ว จะกลับมาเป็นประโยชน์ สิ่งที่ไม่ได้ขายแล้วหรือเก็บเอาไว้ลืม ก็จะกลับมามีมูลค่า สิ่งนี้ที่ไม่เคยหวัง ก็จะกลับมาเป็นโอกาสในความหวัง และอีกครั้งสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภ ดังนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เป็นการเกิดลาภในเรื่องเกี่ยวกับงาน คนราศีพฤษภต้องบูชา นรสิงห์ปราบมาร ปราบเคราะห์ภัยทั้งหลาย เอามาบูชาเป็นตัวประจำบ้าน ไม่ต้องกลัว มีไว้ติดตัวแล้วสบายใจค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงราศีพลิกฟื้นหลังสงกรานต์ไปแล้ว โดยหมอลักษณ์หมอดูชื่อดังของเมืองไทยนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ